สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน หกแปด ผลการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกเมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปผล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า บัลแกเรียแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เกาหลีใต้แพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซต สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด และ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เบลเยียมแพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ฝรั่งเศสแพ้ไทย หนึ่งถึงสาม เซต สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า และ สิบสามถึงยี่สิบห้า จีนแพ้ตุรกี สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด และ สิบสองถึงยี่สิบห้า บราซิลพบอิตาลีแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า โดมินิกันแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า และ เก้าถึงยี่สิบห้า สาธารณรัฐเช็กแพ้เยอรมนี หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า